สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะไอพี่แลนใน World Tank Blitz นะวันนี้อยู่ผมอีกเออเช่นเคยนะวันนี้ผมจะมาเล่นรถถัง Ha-Go นะครับรถถังเบาญี่ปุ่นในตำนานนะฮะ ซึ่งเคยประจำการในประเทศไทยด้วยนะฮะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เอ้ยต้องช่วยหน่อยแล้วทีม ใช่ครับคันนี้ผมติดตั้งมันด้วยปืน DERP เอ่อห้าสิบกว่ามมนะฮะซึ่งยิงไวยิงแรงนะแต่ความแม่นยำค่อนข้างต่ำแล้วก็การเจาะเกราะค่อนข้างต่ำเช่นกันนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ แต่โดยรวมแล้วทีมผมไม่โอเคครับ เลิกดันได้แล้วไอ้ บี ที บ้า คันนี้ค่าพังต่ำนะผมติดตั้งด้วยตะข่ายพรางไว้เพื่อที่จะ ให้ผมได้รับไออุ่นเนี่ย บางทีเขาก็ไม่เห็นนะ อย่าถอยดิไอ้บ้าใครเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรน่ารักน่ารักมาก วู้ ติดอะไรอ่ะติดติด ผมไม่เข้าใจคันนี้มันดวงซวยหรือไงไม่รู้เนี่ยเล่นมากี่รอบก็ติดปืนตลอดเลยเวลายิงไป ทุกทีไม่เข้าใจ นั่นไงเนี่ยเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำเลย เออจริงๆแล้วคันนี้ดีกว่านี้ในระยะใกล้นะครับแต่ว่าทีมมันไม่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 น่ารักเท่าไหร่นะ โอเคครับผมเข้าใจแล้วบ๊ายบาย เข้าใจแล้วทำใจรับไว้นะฮะบ๊ายบายครับ ไม่อยู่แล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วโอ้ยรีบตายกัน มากหรือไงวะทีม ปฏิเสธเลย camper นั่นไงครับ Ha-Go สองตัวเลยผมผมไม่เกี่ยวละเรื่องนี้ เรื่องนี้ผมไม่ยุ่ง รีบตาย นั่นไงโอ้โหนี่ความดวงซวยครับท่านผู้ชม มันดวงซวยล้วนๆเลยฮะอย่างนี้ผมไม่เคยจะซวยขนาดนี้มาก่อนเลย โอเคโอเค โอเคอยู่โอเคอยู่แต่ไม่โอเคแล้วล่ะมัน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 ล้อมซะขนาดนี้ โอ้ยทีมเอ้ย ทีมช่วยหน่อยก็ได้นะบางที ถ้าจะเล่นซะขนาดนี้ ได้แล้ว เล่นได้แล้ว หกต้องยิงใส่ป้อมมันอย่างเดียวเลยเอาฮีทซะเลย รู้สึกคันไม้คันมือ เรียบร้อย สามคิวขอร้องละอย่าแพ้เลยรอบนี้แพ้มาเยอะแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้โหจบแล้วท่าน ไม่ ไม่ช่วยด้วย ช่วยก่อน มา เฮ้ยทีมเอื้อไม่รอดแล้วนั่นไง
What the fuck พิวดีพายอัปเดต
บ้าที่สุดเลย ไม่ไหวอะท่านผู้ชมผม carry ไม่ได้หรอก เจอทีมแย่ขนาดนี้ ไม่สมควรเล่นเลย โอ้ เจริญทีม ไม่อยากเชื่อ ช่างมันไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้ โอ้โห เฮ้ย พาทูนครับ ขอให้พาทูนมีประโยชน์นะ ฝั่งนู้นมีอีกแล้ว ไอไอเนี่ย ทีสิบแปดอีกแล้วผมเป็นอะไรที่แย่มากเลย คือแบบ ผมเล่นฮาโกะนะครับผมปกติแล้วผมจะได้ damage เยอะกว่านี้นะ แต่ว่ารอบที่แล้วไปติดปืนมันอะไรที่ซวยมากนะ ปกติเล่นแล้วไม่ซวยขนาดนี้ ติดปืนสามรอบติดนะฮะ ไม่อยากเชื่อ ไม่ใช่ติดปืนสองแล้วก็ติดตีนขาบหนึ่งนะฮะ ช่วยไปด้วยกันนะเพื่อน อย่าทิ้งกันเลย คันนี้นะผมไม่สมควรอย่างยิ่งในการอยู่ที่โล่งนะ ดังนั้นผมถือว่า ถือว่าทีม ทีม ไม่นะ ไม่ ไม่ ทีมไปที่โล่ง เจริญ คันนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งกับการแคมป์นะ เนื่องจากผมใช้ปืน DERP อยู่ แล้วก็ไม่มีใครบุกเลยนะ เจริญพร เจริญจริงๆทีม ต้องไปแล้ว
เฮียก็บุกดิ
ต้องทำหน้าที่ ฮะ
บุกบุกเลยบุกเลย
บุกไปตายดีครับ ฮาโกะไม่มีเกาะนะฮะ รถถังญี่ปุ่นไม่มีเกาะเลย คือโดนทีสิบแปด DERP มาทีก็มีร้องไห้ฮะ ผมจะพังตัวแถวๆนี้แหละ
น่าสงสาร
ใช่ใช่ใช่ ปิง ตะข่ายขึ้นแล้ว โอเค โอเค อยู่ตะข่ายขึ้น ไม่รู้ผมจะยิงทะลุเต็นท์ได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าได้
ไม่น่าไม่น่าได้เต็นท์น่าจะต้องพังก่อนแล้วค่อยยิง
ลองดูดิ
เฮ้ย
ยิงไม่เข้า
แต่ก็ยิงผ่านได้
หอยหลอด หอยหลอด เอ้ย เอ้ย รสชาติอร่อย มีรสชาติอะไรอร่อยๆแถวนี้ ความแม่นยำลืมนี่พื้นเดิมครับ ไม่ควร sniping อย่างยิ่งนะฮะ ผมอะไร โอ้ no
แดงเถือกเลย
โอ้ย มัน มันทีสิบแปดนี่หว่า
มันแดงเถือกเลยยิงไงก็ไม่เข้า
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ให้ลูกทองเลยไหม
แน่นอนลูกทองอยู่แล้วครับ
แดงเถือกขนาดนั้น
อี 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 ไอ อี ไอ สอง สอง สาม เออ เดิร์ฟอย่าหันมาดิ เดิร์ฟไม่เอาแน่ เราคุยกันได้เพื่อน เรา เราคุยกันได้ ไม่เอา มันไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่ สถานการณ์จะพลิกผันได้ทุกเมื่อนะท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงเลย มันทีสิบแปดอีกแล้ว ผมเราเบื่อทีสิบแปด โอเค ให้ไปอีก ที่เหลือก็ เอช อี ได้เลย โอเค เจ๋งมากครับ ผม ผม เฮ้ย เยเกอร์ นี่คือเป้าหมายของเรา เป้าหมายหลักของเรา ร้อยเก้าเก้า เอาไปเพื่อน มันลดราคาอะไรเนี่ย ถึง
เฮ้ยเตือนแค่นั้นลาดลาดลาด
เมื่อกี้ขยับไม่ได้
ไอตัวนี้เหมาะกับสไน
ร้อยเก้าเก้าไม่เป็นไร
อู้ได้คิวแล้ว
ไม่เป็นไรร้อยเก้าเก้าลดราคาแล้วไงเนี่ย
เฮ้ยปลาทองทองทอง เงินเงิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเทอร์สอง
กินกินกินเที่ยวกิน ไม่
ร้อยเจ็ด
อ่า หุย
คันนี้แทะอย่างเดียวก็ได้ท่านผู้ชมแทะอย่างเดียวก็สามารถที่จะแบบไม่ได้แทะดีมันตบหนักอะ ตบแรงเรียบร้อยสองคิว รอบตะกี้แย่ไปหน่อยรอบนี้โอเคอยู่ ถ้าสึกเหลืออยู่สองตัวครับถ้าทีมไม่แย่เกินไปผมก็มีสิทธิ์ชนะนะฮะรอบนี้ เออหวังว่าอย่างนั้นนะโอเคครับผมคิดว่าจะสมหวังแหละคราวนี้ เลือดคันหนึ่งโลนะผมต้องช่วยผมต้องช่วยทีม คันนี้ดีอีกอย่างครับมุมกดฮะสุดยอดผมจะไม่ผมผมจะไม่ลาดนะผมจะยิงไอ้คันนี้ดีกว่านี่เอาไปร้อยหนึ่ง เอ้ยเอ้ยคิดผิดว่าน่าจะลาส
อืม
ศูนย์โอเคโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยแรกแรกก่อนแรกก่อน สองหนึ่งศูนย์ แรกป่ะแรกป่ะ อย่าแรกนี่เรียบร้อยสามคิวครับท่านผู้ชม
อืม
damage อีกน่าจะเป็นเบื่ออยู่นะฮะ
ออกเลยเราขึ้นผม
สำเร็จครับสำเร็จ
ไอ้ อะไร
ช่วยช่วยช่วยเงียบหน่อยก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก damage เจ็ดร้อยนะครับผมโอ้โห
มีด้วย
รอบนี้ดีรอบนี้เลยดี top สุดของทีมนะครับผม เก็บไปสามนะเสียดายที่โดนลัดบ่อยไม่ได้โดนลัดดิ จริงๆคันนี้นะครับผมถ้าถ้าผมยิงไปแล้วนะคุณก็สมมติที่จะลัดนะเพราะว่า ยิงทีเขาสึกก็เลือดเหลือน้อยๆครับผมเป็นสายตบแรงนะซึ่งแรงจริงๆ โอเคครับคันนี้ก็ derp ไปรอบสองรอบนะชนะไปรอบหนึ่งแพ้รอบหนึ่งนะมัน derp อีกคันดีกว่า นี่เป็น derp ระดับสามนะผมซึ่งแน่นอนครับคือเป็น Pz สี่ เอ นะฮะใช้ปืน เจ็ดจุดห้า แบบสั้นมากนะฮะผมแล้วก็ damage ของมันนั้นสุดยอดมากโอ้เราเจอคนไทยอีกแล้วนะฮะเออเราเจอคนไทยเยอะมากเลยครับ damage มันประมาณเออร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะฮะแต่ว่าแน่นอนการเจาะเกราะค่อนข้างที่แย่นะฮะ แต่ว่าที่เหลือคือเกราะของรถถังคันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะแต่พอจะกันได้อยู่บ้างครับ ปืนอีกอย่างนึงคือปืน reload นานมากครับ นั่นแหละคือข้อเสียของคันนี้ ขึ้นเขาเลยเพื่อนเพื่อน cruiser ใช่ปะ cruiser สามใช่ เออด่านนี้ครับผมใครได้ภูเขาคือชนะฮะนอกจากว่า เราจะกระสุนหมด ซึ่งนั่นเป็นลางไม่ดีเลยว่าคนอื่นขึ้นก่อนเราว่าขึ้นก่อนเราขึ้นก่อนเรายังโดนตลอดเลย เอา เอาเฮ้ยมันเหมือนที่คุยกันไว้ใครดันเนี่ยถอยไอ้บ้าสองจีหืม บ้าไอ้ดันอยู่ได้พวกสายดันทั้งหลาย นั่นไงตะกี้ตะกี้เน็ตผมมีปัญหาท่านผู้ชมขอโทษที ผมผมถอยไม่ได้ไม่นะ แต่เยเกอร์มันอยู่ไหน โอ้โหรอบนี้รอบนี้แย่มากเน็ตเน็ตเน็ตสังเกต ping ข้างล่างไว้เนี่ย มีปัญหาครับผมต้องไปปิดเน็ตก่อนนะฮะ damage เท่านี้ ยิงไม่โดนด้วย ping ขึ้น
ดูถ้าว่าคราวนี้จะดวงไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ได้ดวงไม่ดีอะเน็ตมันโดนดูดอยู่ ไม่รู้ดูดด้วยอะไรนะแต่ว่าผมก็ตายไม่นานหรอกไม่ต้องห่วง เดี๋ยวขอทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน เบอะ หวังว่าจะรอดนะตอนนี้ โอเคขอบคุณผมได้ damage แล้วผมผมไม่ไม่รู้สึกแย่ แย่มากนะ แย่ ping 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 ขึ้นมากเลย ที่ผมลองดูนะ มันคืออะไร เดี๋ยว กระสุนเด้งแบบมันมันมันผมผมยิงโดนอะไรผมยิงโดนปืน ไม่เคยรู้สึกแย่ขนาดนี้มาก่อนเลยเมื่อคุณ derp แล้วข้าศึกเลือดหรือเท่านั้นแล้วคุณยิงโดนปืนแล้วมันยิงคุณกลับมาตายเจริญครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้เราเราเล่นแย่ฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรรอบต่อไปก็แล้วกันแต่ก็ชนะอยู่ดีรอบนี้ ไม่เป็นไรครับ สอง จี ยิงได้ครับยิงได้ไหมยิงได้ไหมฆ่ามันครับฆ่ามันได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว สอง จี ปืนดีเอื้อ โดนแทะ ไม่เป็นไร Panzer Jäger ถอยไปอีกนิดนึงก็จะโดนเพื่อนเพื่อนลุมแล้ว แต่ Panzer สอง จี คนนี้เขาเล่นเก่งมากครับผมเขาคือใครครับเขาคือคนไทยครับอ่ะ ไม่นะคิวที่สี่ของเขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเขาขอบคุณมากครับท่านเล่นเก่งมากจริงๆอืม thank you จริงๆครับท่านท่าน carry แต่เกือบจะได้คิวสุดท้ายแล้วตายซะเองนะไม่น่าเลย อย่างน้อยเราพุทไปหนึ่งหนึ่งลูกเนี่ยเจริญพร ไม่น่าเชื่อยิงติดปืนมาเดอร์ มาติด้าเหรอ เออรอบนี้จะแย่กว่ารอบที่แล้วนะผมผมรู้สึกย่ำแย่กับชีวิตมากนะไม่รู้วันนี้เป็นอะไรของมันนะผมตอนเช้าเช้าเล่นดีมากหลังๆตอนนี้รู้สึกเจออะไรไม่รู้ในประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลย ยิงติดปืนยิงติดตีนตะขาบ ยิงติดติดติดทุกอย่างติดหมดเลยไม่อยากเชื่อโอ้ my god รอบนี้เจอมาติด้าอีกมาติด้าผมไม่มีวันยิงมันเข้านะฮะ เอ่อดังนั้นผมคิดว่านะผมจะ เอ่อทีม เออใช่ครับช่วงนี้เจอคน เอ เอฟ เค เยอะมากนะครับผมรู้สึกว่า เริ่มจะเบื่อแล้ว <laughs> เล่นบ่อยแล้วเจออย่างนี้บ่อยนี่รู้สึกเจ็บช้ำใจฮะ แล้วก็ช่วงนี้ครับผมก็เปลี่ยนเกมเล่นบ้างนะแต่ว่าแน่นอนเกมนั้นผมก็ยังเล่นไม่เก่งนะ ให้ทายซิว่าเกมอะไรเนี่ยเกม โมบ้านะ แนวนั้น คันนี้ไม่ควรจะบุกเดี่ยวนะไม่เป็นไรผมมี เอ ยี่สิบ เป็นเพื่อนคู่หูคู่หูอยู่นะ ซึ่งเขาจะขึ้นเขาใช่ไหมผมก็ขึ้นเหมือนกันไม่ต้องห่วง แน่นอนครับคันนี้ derp แรงกว่า Ha-Go แน่ฮะแต่ไม่เท่าร้อยห้า ซึ่งร้อยห้าไม่มีติดตรงถังกลางระดับต่ำกว่านี้ ไอ้นี่มันเกี่ยวอะไรล่ะเนี่ยเอ้ยเอ้ยพวกใช้ปอมปอมมายิงมาหน่อยดิ มีใครมีปอมปอมมั่ง ใครมีปอมปอมมั่ง ใครดันวะ ใครดันเนี่ยใครมันดันวะเนี่ยโอ้โหเจริญครับท่านผู้ชมโดนดันอีกแล้วเอาไปเพื่อน ไอ้บ้าไอคอนไอคอนวิเนนเตอร์ทีมไม่ไม่ใช่เกมดันป้อมเพื่อนไม่ต้องมาดันก็ได้ รอบรอบนี้จะต้องใช้ heat ผมลืมเปลี่ยนเน็ตอีกแล้วเหรอ stop นะครับผมเกมนี้ครับห้ามดันเพื่อนนะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ การดันเพื่อนเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ไม่ใช่เกมแนว MOBA ไม่ต้องดันเพื่อนนะ เพื่อนเพื่อนเขาดันเองได้ไม่ต้องห่วงโอเคตรงนี้กำลังไปได้สวยนะ นอกจากว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมนะไม่น่าไม่มีเอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นนั่นเป้าเรานะเป้าเป้าหมายหลักของเรานะคือพวกเกาะบาง ขึ้นจัดการจากด้านบนไปที่ฟินมากไม่ต้องห่วง ผมจะข้างล่างนี่เราจะเป็นเป้าได้ เอยี่สิบทำได้ดีนะฮะ เขาใช้มุมกดที่ไม่มีของเขาเป็นประโยชน์มาก เอยี่สิบช่วยหลบหน่อย เฮ้ยหาที่อื่นก็ได้นี่หว่าไม่ต้องไปเจที่ด้วยกันเอยี่สิบก็ได้ นี่ตรงนี้เลยโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรวะ มุมกดกูหายไปไหนอะ มุมกดดีๆของข้าหายไปไหนหมด อะไรนะ เจริญเจริญพร เอื้อ เออไม่น่าจะเป็นไปได้นะ มันวันแห่งความซวยของข้าชัดๆไม่เป็นไรเราต้องมีรอบต่อไป เฮ้ยได้เพื่อน derp อีกคนหนึ่งแล้ว นั่นมัน Gross Tractor นะครับผมรถถังที่เพิ่งจะขายเมื่อล่าสุดนะในแพ็กเกจ Steam พอนี้ ก็เป็นรถถังที่ใช้ปืนกับผมนะฮะแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าจะเล็งไวกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน Good luck all players
เออพร้อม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 
ทีเอสเอ็กซ์ ไป ผมตาม Gross ไปนะเนื่องจากว่า Gross เป็นเพื่อนเพื่อนแสน derp เป็นกับผมนะ แน่นอนว่า Gross นั้น damage พอๆผมอะเอาไงดี Gross ไปด้านนู้นผมก็ไปด้านนู้นนะผมตาม
โอ้ของใหญ่เกินยักษ์ไม่เข้า
นั่นไงรถถังที่สวยงามมากฮะแต่ว่ากองบางกว่าผมซะอีกนั่นแหละครับแต่เห็นจากความไวแล้วนะนั่นคือข้อดีของ Gross นะ Gross ไวมาก
ล็อกเดอะกรอส
Gross Gross
ของกรอสแทรกเตอร์
ใช่คือ Gross ฝั่งนู้นนะฮะมี Panzer สอง จี ที่ต้องกลัวนะฮะจริงๆเราต้องกลัวหมดเลยแหละฝั่งตรงข้าม เล่นประมาททุกทีก็ตายทุกครั้งอะ มาแล้วมาเป็น Gross เลยคราวนี้แน่นอนครับ Gross Tractor นะมีเลือดมากกว่าผมเกือบหนึ่งร้อยนะฮะซึ่งเห็นว่าข้าศึกจะไม่มาทางนี้นะ ทำไม Gross เป็น heavy เพื่อนโอ้รอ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 โดน spot I am testing like a noodle มีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแถวๆนี้ นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว ไม่ชอบมาพากลมากๆเลย นั่นไง มาเดอร์ทีมมัน
อืม
เบ รอบนั้นเราเจาะมันไม่เข้าครับนะไม่เอานะกรอสนายอย่าเล่นแบบนั้นสิ รู้ว่าปืนนายมัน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  derp นะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้อง ทำร้ายจิตใจขนาดนี้ได้ ฮีทไม่น่าเข้า เอช อี ก็ไม่เข้า เอาไงดีวะ โห แดงแป๊ดเลยเว้ย ดูความ lucky ฮะ ว่าจะ lucky ไหม lucky เอ้ย เข้าเว้ย โอ้โห มีความสุข จะ lucky ได้อีกรอบไหมฮะ ต้องดูกัน
ไม่ได้มั้ง
จะ lucky ได้ไหม ไม่ต้องพึ่งลักกง lucky แล้ว ได้แน่รอบนี้ ได้อีกแล้ว ที่เหลือ เอช อี รอเลย เจ็ด หก ห้า เราเอาคันที่น่ากลัวที่สุดออกไปก่อนนะฮะ สอง หนึ่ง ฮีทดีกว่า เรียบร้อย คันที่น่ากลัวที่สุดออกไปแล้ว เอ่อ เอช อี โลดฮะ ต่อไปนี้ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีไม่ตูดก็หน้าแล้วช่างมันเถอะ มีคน sniper ต้องการที่จะทำร้ายข้า มันไม่มีทางได้หรอกเพื่อน เอาไป เรานี้เล่นดี เรานี้เล่นดี เจ็ด หก ห้า สี่ กดยิง เอ ที เลยอะ ขอบคุณกรอสมาก กรอสเล่นดีมากรอบนี้ ไม่มีกรอสผมจบเฮแล้วชีวิต ทดสอบความ lucky ครับ เบอร์ โอ้ no ไร้ความ lucky จริงๆแล้วนะครับผม คราวนี้ไม่มีคำว่า lucky เลยฮะ ไม่ต้องห่วงจะน่ามีมีใคร snipe ตรงนี้นะ เอ่อ คิดว่าอย่างนั้นไหมท่านผู้ชม เราได้กินพวก sniper สวัสดี sniper อยากเห็นร่างแหกอะ น้อยกรอสน่าจะให้บ้างนะ อืมกรอส thank you กรอส ขอบคุณมาก สุดยอดเดิฟเลยเพื่อน เฮ้ย ชนะรอบนี้ ชนะดีด้วย ทำ damage ไปใช้ได้อยู่นะ แต่ไม่เท่ารอบฮาโกะเราเล่นดีกว่า ทำ damage เกือบ หนึ่งพันแน่โอ้ย ผมทำ damage สูงกว่ากรอสซะอีก แปดร้อย โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย คันนี้ก็ทำเงินใช้ได้เหมือนกัน โอเคครับผม เราก็จบตอนนี้เพียงเท่านี้ดีกว่านะ เรา derp มาพอควรละ derp เน่าไปสองรอบนะ แต่ว่าชนะสองรอบ แล้วชนะดีทั้งสองรอบด้วยนะฮะ ก็โอเคครับ จบเพียงเท่านี้ก็กันนะครับผม ส่วนนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ